สินค้าฉันขายดีมาก มาเท่าไหร่หมดไวในพริบตา โพสต์ขายสินค้าของฉัน ลูกค้าเห็นแล้วต้องการในทันที กดสั่งซื้อทันใด ฉันเปิดรับการค้าขายดีดีในวันนี้ ฉันขายดีมีกำไรมากกว่าวันละ100,000 บาททุกวัน ฉันรักการค้าขาย ฉันรักสินค้าของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ฉันรักการเขียนขายสินค้าของฉัน ฉันรักทุกช่องทางการขายสินค้าของฉัน ฉันดูแลสินค้าของฉันเป็นอย่างดี ใส่ใจคุณภาพ ฉันให้ประโยชน์มากกว่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมาให้ฉัน ฉันสนุกสนานกับการขายสินค้า ฉันเปิดรับการสั่งซื้อสินค้าจากลูกค้าทั่วโลก ฉันมีความสุขมากในขณะที่ส่งสินค้าแห่งความมั่งคั่งให้ลูกค้า ฉันเป็นนักขายออนไลน์ที่มีผลงาน top sales ฉันเชื่อมั่นและมั่นใจในสินค้า ฉันรักและภูมิใจในตัวเองที่มีอาชีพค้าขายออนไลน์ รัก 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 ขอบคุณ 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 สินค้าฉันขายดีมาก มาเท่าไหร่หมดไวในพริบตา โพสต์ขายสินค้าของฉัน ลูกค้าเห็นแล้วต้องการในทันที กดสั่งซื้อทันใด ฉันเปิดรับการค้าขายดีดีในวันนี้ ฉันขายดีมีกำไรมากกว่าวันละ100,000 บาททุกวัน ฉันรักการค้าขาย ฉันรักสินค้าของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ฉันรักการเขียนขายสินค้าของฉัน ฉันรักทุกช่องทางการขายสินค้าของฉัน ฉันดูแลสินค้าของฉันเป็นอย่างดี ใส่ใจคุณภาพ ฉันให้ประโยชน์มากกว่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมาให้ฉัน ฉันสนุกสนานกับการขายสินค้า ฉันเปิดรับการสั่งซื้อสินค้าจากลูกค้าทั่วโลก ฉันมีความสุขมากในขณะที่ส่งสินค้าแห่งความมั่งคั่งให้ลูกค้า ฉันเป็นนักขายออนไลน์ที่มีผลงาน top sales ฉันเชื่อมั่นและมั่นใจในสินค้า ฉันรักและภูมิใจในตัวเองที่มีอาชีพค้าขายออนไลน์ รัก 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 ขอบคุณ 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 สินค้าฉันขายดีมาก มาเท่าไหร่หมดไวในพริบตา โพสต์ขายสินค้าของฉัน ลูกค้าเห็นแล้วต้องการในทันที กดสั่งซื้อทันใด ฉันเปิดรับการค้าขายดีดีในวันนี้ ฉันขายดีมีกำไรมากกว่าวันละ100,000 บาททุกวัน ฉันรักการค้าขาย ฉันรักสินค้าของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ฉันรักการเขียนขายสินค้าของฉัน ฉันรักทุกช่องทางการขายสินค้าของฉัน ฉันดูแลสินค้าของฉันเป็นอย่างดี ใส่ใจคุณภาพ ฉันให้ประโยชน์มากกว่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมาให้ฉัน ฉันสนุกสนานกับการขายสินค้า ฉันเปิดรับการสั่งซื้อสินค้าจากลูกค้าทั่วโลก ฉันมีความสุขมากในขณะที่ส่งสินค้าแห่งความมั่งคั่งให้ลูกค้า ฉันเป็นนักขายออนไลน์ที่มีผลงาน top sales ฉันเชื่อมั่นและมั่นใจในสินค้า ฉันรักและภูมิใจในตัวเองที่มีอาชีพค้าขายออนไลน์ รัก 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 ขอบคุณ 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 สินค้าฉันขายดีมาก มาเท่าไหร่หมดไวในพริบตา โพสต์ขายสินค้าของฉัน ลูกค้าเห็นแล้วต้องการในทันที กดสั่งซื้อทันใด ฉันเปิดรับการค้าขายดีๆในวันนี้ ฉันขายดีมีกำไรมากกว่าวันละ100,000 บาททุกวัน ฉันรักการค้าขาย ฉันรักสินค้าของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ฉันรักการเขียนขายสินค้าของฉัน ฉันรักทุกช่องทางการขายสินค้าของฉัน ฉันดูแลสินค้าของฉันเป็นอย่างดี ใส่ใจคุณภาพ ฉันให้ประโยชน์มากกว่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมาให้ฉัน ฉันสนุกสนานกับการขายสินค้า ฉันเปิดรับการสั่งซื้อสินค้าจากลูกค้าทั่วโลก ฉันมีความสุขมากในขณะที่ส่งสินค้าแห่งความมั่งคั่งให้ลูกค้า ฉันเป็นนักขายออนไลน์ที่มีผลงาน top sales ฉันเชื่อมั่นและมั่นใจในสินค้า ฉันรักและภูมิใจในตัวเองที่มีอาชีพค้าขายออนไลน์ รัก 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 ขอบคุณ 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 สินค้าฉันขายดีมาก มาเท่าไหร่หมดไวในพริบตา โพสต์ขายสินค้าของฉัน ลูกค้าเห็นแล้วต้องการในทันที กดสั่งซื้อทันใด ฉันเปิดรับการค้าขายดีๆในวันนี้ ฉันขายดีมีกำไรมากกว่าวันละ100,000 บาททุกวัน ฉันรักการค้าขาย ฉันรักสินค้าของฉัน ฉันรักลูกค้าของฉัน ฉันรักการเขียนขายสินค้าของฉัน ฉันรักทุกช่องทางการขายสินค้าของฉัน ฉันดูแลสินค้าของฉันเป็นอย่างดี ใส่ใจคุณภาพ ฉันให้ประโยชน์มากกว่าเงินที่ลูกค้าจ่ายมาให้ฉัน ฉันสนุกสนานกับการขายสินค้า ฉันเปิดรับการสั่งซื้อสินค้าจากลูกค้าทั่วโลก ฉันมีความสุขมากในขณะที่ส่งสินค้าแห่งความมั่งคั่งให้ลูกค้า ฉันเป็นนักขายออนไลน์ที่มีผลงาน top sales ฉันเชื่อมั่นและมั่นใจในสินค้า ฉันรักและภูมิใจในตัวเองที่มีอาชีพค้าขายออนไลน์ รัก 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ